สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะ สรุปหวยลาวนะคะ รวมเซียน โค้งสุดท้ายนะคะ คัดมาเน้นๆนะคะ สองตัวบนสองตัวล่างนะคะ เราก็มาต่องวดกันนะคะท่านผู้ชมว่าเลขเด่นเลขวิ่งนะคะ ของเซียนนะคะ จะได้ตัวไหนนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ เราก็มาต่อกันนะคะ แนวทางนะคะ รวมเซียนนะคะ สรุปหวยลาว นะคะ มาดูกันนะคะ ว่ามีเซียนไหนนะคะ เข่าโอ้ยมีเซียนไหนเข่าเพิ่นว่า มีเซียนไหน เซียนใบนะคะ ให้เด่นห้า ให้เด่นห้านะคะ วิ่งล่องแปดนะคะ วิ่งแปด แล้วก็ของ สูตรหวยลาวนะคะ สูตรหวยลาวเอสก็จะคัดเอาเก้ากับสาม นะคะเด่นเก้ากับสามแต่ว่าอยู่นี่หาบ่มีก็จะไปคัดเอาหามานะคะ เป็น97 39 73นะคะ คัดตัว เด่นเด่นนะคะ แล้วก็ของพ่อหิ่งนะคะ ของพ่อหิ่ง ของพ่อหิ่งกับของเซียนใหม่ ของเซียนใหม่นะคะเฮเดนเก่ากับหาเบอร์เลขงวดนี้มาชนกัน93ของเซียนใบกับ93เด้อท่านผู้ชม593 3ตัว93 97นะคะ593นะคะ ของพ่อหิ่งเอามาชนที่ตัวกลับ39นะคะ สูตรหลัก10หลักหน่วยมีหน่วย7หน่วย1หลักหน่วย2นะคะ ก็มี17 37 87 11 31 81 12 32 82 19 39 89ที่วงกลมไว้ก็จะเป็น คัดออกมานะคะ6ตัว6ตัวเด่นเน้นๆนะคะ อันนี้แอดมินคัดออกมาให้ท่านผู้ชมมัน ชื่นชอบนะคะ ของเซียนไหนนะคะ ก็พิจารณานะคะ ไม่ใช่ละสรุปหวยลาวค่ะ ให้มาเห็นเลยเอาเขากินได้แล้ว หมาก็หิวเข่าอ่ะนะคะ เด่น9นะคะ93บ่ 93 95นะคะ9 98 75 78นะคะ แล้วก็ ช่วงนี้หวยลาวว่าสันเซียนเพิ่นว่าเนาะเซียนใบนะคะเพิ่นเอาว่า จับยากคนละสันนะคะผู้ชมนะคะ ถ้าผู้ชมชื่นชอบนะคะก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านมีสองอย่างนะคะก็ใช้วิจารณญาณนะคะ แล้วก็ ตัวกันนะคะ ตัวกัน97และ72ตัวกันนี่เด่นนะคะสองตัวนี่ ที่ตีตารางไว้จะเป็น วันพุธนะคะ แนวทาง แนวอันมาแนวทางว่าท่านผู้ชมมาบ่อยนะคะ72นะคะ5935อันนี้คือชุด3ตัวนะคะ3ตัวบน นะคะเขาขอมีโชคมีลาภนะคะเฮงปังๆนะคะคุณผู้ชมนะคะก็ แนวทางนะคะสรุปหวยลาวรวมเซียนนะคะชุดคัดมาเน้นๆนะคะเด่น9รอง7นะคะสวัสดีค่ะนะคะ